สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันอีกเช่นเคยนะคะ กับปูเป้ นางสาวนิพาพรประหึดนักศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ซึ่งวันนี้นะคะปูเป้ก็มีหนังสือดีๆ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักและเรียนรู้กันค่ะ นั่นคือหนังสือพระศุนหเศปะนั่นเองค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่มานะคะแล้วก็ผู้แต่งของเรื่องพระศุนหเศปะ เสาเสปาขยานามะนะคะ จัดเป็นนิทานนะคะวรรณคดีนิทานโบราณฉบับภาษาไทย ทรงพระราชนิพนธ์โดย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะคะ ได้ทรงเลือกและนำมาแปล จากภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาไทย โดยแบบฉบับภาษาอังกฤษนะคะเป็นของมิสเตอร์วิลเลียมเฮนรี่โรบินสันซึ่งได้แต่งไว้เป็นคำโคลงภาษาอังกฤษ และถูกเรียบเรียงออกมาเป็นภาษาไทยในรูปแบบของนิทานร้อยแก้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะคะ ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์โดยใช้ฉบับของอินเดียรามายณะนะคะที่เรารู้จักมาพระราชนิพนธ์นะคะ ใช้ชื่อว่าบ่อเกิดรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ มีผู้คนนิยมและรู้จักกันอย่างแพร่หลายในอดีตนะคะ โดยใช้เรื่องพระศุนหเศปะนะคะ ในการเล่าหรือการสวดนะคะ พิธีสำคัญทางศาสนา เช่น งานพิธีราชาภิเษกซึ่งพิธีที่สำคัญที่สุดนะคะ คือพิธีพระราชยะ พิธีพระราชยะนะคะ นับว่าเป็นพิธีที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นงานราชาภิเษกแห่งพระเจ้าจักรพรรดิผู้แผ่อาณาเหนือบรรดาชนต่างๆนะคะ ทั้งต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็จะมีความนิยมในการใช้พิธีนี้ ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเรานะคะ จะมีผู้ที่นับถือลัทธิแห่งพราหมณ์ไม่มากก็ตาม แต่ก็ยังมีการทำพิธีต่างๆอยู่ ทั้งในวังหรือในกลุ่มคนธรรมดาทั่วไป เล่ากันว่านะคะ ผู้ใดนะคะที่ได้ฟังนะคะ จะถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเองอย่างยิ่งเลย ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบของคำประพันธ์นะคะของวรรณคดีเรื่องพระศุนหเศปะนะคะสำหรับนะคะรูปแบบคำประพันธ์นะคะของวรรณคดีเรื่องนี้นะคะเป็นประเภทร้อยแก้วนะคะ เป็นนิทานโบราณนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าถึงเนื้อหานะคะของวรรณคดีเรื่องพระศุนหเสปะนะคะ เรานะคะมารู้จักตัวละครสำคัญในเรื่องกันก่อนค่ะ คนแรกนะคะ พระศุนหเสปะเป็นผู้ที่ เป็นตัวสำคัญนะคะในการดำเนินเรื่องก็คือเป็นชื่อเรื่องเลยนะคะ โดยมีเนื้อหานะคะก็คือเป็นผู้ที่ได้สรรเสริญต่อเทพเจ้านะคะ จนได้รับปาฏิหาริย์ในเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระเจ้านะคะหริสจันทร์นะคะ เป็นพระบิดาที่ไปบนบานกับ พระวรุณนะคะ แล้วก็ขอพระโอรสมายัง เมืองอโยธยานะคะ ซึ่งเป็นผู้ครองเมืองนครอโยธยานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระวรุณก็เป็นเทวดานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท้าวอัมพรีสะเป็นพระโอรสที่ต้องมาบูชายันนะคะในตอนแรก ต่อไปนะคะเป็นฤจิกค่ะ ซึ่งฤจิกนะคะเป็นพราหมณ์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ แล้วก็เป็นพ่อของพระศุนหเสปะด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระวิศวามิตรนะคะ ผู้ที่รับเอาพระศุนหเสปะนะคะ ไปเป็นลูกในตอนสุดท้าย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับตัวละครสำคัญของเรื่องพระศุนหเสปะกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเข้าถึงเนื้อหานะคะของวรรณคดีเรื่องพระศุนหเสปะกันค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ปูเป้ก็พร้อมที่จะมอบความรู้ให้กับทุกท่านเช่นกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปรับชมรับฟังต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาฟังเกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อของวรรณคดีที่ชื่อว่าพระศุนหเสปะนะคะ เนื้อเรื่องนั้นนะคะได้กล่าวถึงเพื่อที่จะสรรเสริญพราหมณ์ที่มีชื่อว่าพระศุนหเสปะ โดยเนื้อเรื่องนะคะเล่าว่าพระเจ้าหริสจันทร์นะคะไม่สามารถที่จะมีลูกได้ จึงได้ไปบนบานศาลกล่าวนะคะ เพื่อที่จะขอพระโอรสกับพระวรุณนะคะ โดยให้สัญญาว่าจะนำพระโอรสมาถวายเพื่อบูชายันนะคะ ซึ่งต่อมานะคะก็ได้พระโอรสตามที่ใจต้องการนะคะ โดยพระโอรสมีพระนามว่าท้าวอัมพรีสะ แต่เมื่อถึงคราวนะคะที่จะต้องจัดพิธีนะคะบูชายันพระโอรสนะคะก็ต้องมาทำพิธีนะคะตามที่ตกลงกันไว้ แต่สุดท้ายนะคะพระโอรสก็เกิดหนีหายไปนะคะ จึงทำให้นะคะพระวรุณเนี่ยบันดาลให้กับพระเจ้าหริสจันทร์เนี่ยล้มป่วยลงนะคะ เมื่อพระเจ้าหริสจันทร์ล้มป่วยลงและพระโอรสทราบข่าวนะคะ ก็เลยเดินทางที่จะไปขอบุตรกับพราหมณ์นะคะ ที่มีชื่อว่าฤจิกนะคะ เขานะคะมีบุตรทั้งหมด 3 คนพร้อมกับภรรยานะคะ ท้าวอัมพรีสะนะคะก็เลยขอซื้อบุตรกับ พราหมณ์ฤจิกนะคะหนึ่งคน แต่ฤจิกเนี่ยไม่ยอมให้ลูกคนโตนะคะ ส่วนภรรยาก็ไม่ยอมขายลูกคนเล็กให้นะคะ สุดท้ายนะคะ พระศุนหเสปะนะคะ ซึ่งเป็นลูกคนกลางก็เลยยอมเสียสละแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปกับท้าวอัมพรีสะนะคะ เพื่อที่จะตอบแทนคุณบิดามารดานะคะ ศุนหเสปะนะคะ มาเพื่อที่จะเข้าพิธีบูชายัญแทนพระโอรส เมื่อถึงเวลาจะจัดพิธีนะคะ เอาเข้าหลักไม่มีใครที่จะกล้ามัดนะคะ ฤจิกนะคะ ผู้เป็นพ่อก็เลยขออาสาที่จะมัดลูกตนเองนะคะ แล้วก็มิหนำซ้ำเนี่ยจะเป็นผู้ที่ฆ่าบุตรตนเองนะคะ แต่ศุนหเสปะนะคะสรรเสริญพระวรุณและเทวดาอื่นๆ โดยการสวดระลึกและก็สรรเสริญต่อเทพเจ้าทั้งปวง จนพระวรุณนะคะ โปรดแก้มัดให้นะคะ โดยที่พระวิศวามิตรนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะในพิธีนั้นนะคะ ก็เลยเนี่ยที่จะรับเอาศุนหเสปะนะคะ ไปเป็นลูกพร้อมทั้งให้พระนามใหม่นะคะ ชื่อว่าเทวราชนะคะ สิ่งนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ ปาฏิหาริย์มากๆนะคะ เมื่อพระศุนหเสปะนะคะ ปลอดภัยดีเพราะการสวดมนต์และถึงคุณเทพเจ้าทั้งปวงนะคะ และผลที่ตามมาก็ทำให้พระเจ้าหริศจันทร์เนี่ยสามารถหายป่วยได้เป็นปกติค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อเราได้ฟังเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะ ของวรรณคดีเรื่องพระศุนหเสปะกันแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าเรื่องนี้นะคะให้คุณค่าอะไรกับพวกเราบ้างนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคุณค่าด้านที่1นะคะ เป็นคุณค่าด้านศาสนา เป็นการแสดงถึงความเชื่อนะคะ ให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะ ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ จะทำให้เห็นว่าผู้คนนั้นนะคะ ก็ยังคงมีความเชื่อ แล้วก็ความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าเทวดาที่คอยปกปักรักษาพวกเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นความเชื่อนะคะ ที่อยู่กับคนไทยมาตลอดนะคะ ต่อไปจะเป็นคุณค่าด้านที่2นะคะ คุณค่าด้านสังคมนะคะ ในเนื้อเรื่องนั้นนะคะจะแสดงให้เห็นถึงว่าพระศุนหเสปะเนี่ยเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ อยากตอบแทนพระคุณของบิดามารดา แต่มองไปทางมุมของพ่อแม่ของเขานะคะ ก็คือเป็นผู้ที่โลภนะคะ แล้วก็อยากจะได้เงินทองนะคะ ยอมให้คนอื่นเนี่ยมาซื้อลูกตนเองนะคะ แต่ศุนหเสปะเนี่ยก็เป็นคนดีทำให้คนดีอย่างเขานะคะ ก็เลยพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ตามที่เนื้อเรื่องได้กล่าวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคุณค่าด้านที่ 3 คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ วรรณคดีเรื่องพระศุนหเสปะนะคะ เป็นวรรณคดีโบราณที่แต่งในรูปแบบของนิทานโบราณนะคะ ประเภทร้อยแก้ว ซึ่งเนื้อหานะคะใช้ภาษาที่งดงามนะคะ สละสลวยนะคะ แล้วก็ละเอียดไพเราะ สามารถสร้างจินตภาพให้กับผู้อ่านได้ และยังสอดแทรกนะคะ คติสอนใจ แล้วก็แนวคิดนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่าเนื้อหาต่างๆ ภายในวรรณคดีเรื่องพระศุนหเสปะนะคะ ดิฉันหวังว่านะคะวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ จะสามารถสร้างความรู้และความสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ หากท่านใดนะคะสนใจที่อยากจะอ่านเนื้อหาเต็มนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ มี QR code ไว้ให้กับทุกท่านสามารถสแกนได้นะคะ ผ่านวิดีโอนี้นะคะ หากวันนี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ